การส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรมของผู้สูงอายุ ไม่ว่าจะเป็นการจัดเบี้ยยังชีพ การออกกำลังกาย การรักษาพยาบาลอย่างทั่วถึง ถือเป็นอีกหนึ่งนโยบาย ด้านการพัฒนาและส่งเสริมคุณภาพชีวิตและสังคม ของประชาชนตำบลป่าตอง ของคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองป่าตอง ซึ่งนำโดย นายเฉลิมศักดิ์มณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง ในปัจจุบันผู้สูงอายุตำบลป่าตอง ได้รวมตัวกัน จัดตั้งเป็นชมรมผู้สูงอายุเทศบาลเมืองป่าตอง มีการจัดกิจกรรมร่วมกันอย่างต่อเนื่อง โดยเมื่อวันอังคารที่ 31 พฤษภาคม 2565 ได้จัดการประชุมประจำเดือนขึ้น เพื่อเป็นการพบปะกัน ระหว่างคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองป่าตอง กับสมาชิกชมรมผู้สูงอายุเทศบาลเมืองป่าตอง พร้อมพูดคุยกำหนดแนวทาง ในการจัดกิจกรรมของชมรม ตลอดช่วงปีงบประมาณพ.ศ. 2565 หลังจากที่หลายๆ กิจกรรมต้องหยุดไป จากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ซึ่งเทศบาลเมืองป่าตอง พร้อมให้การสนับสนุนในทุกๆกิจกรรมของชมรม
นายกมานะครับเดี๋ยวขอขอบคุณนะครับนายกและคณะนะ
ค่ะ ชมรมผู้สูงอายุของเทศบาลเมืองป่าตองนะคะ
มาเยี่ยมกันครับ
จะมีชมรม
ครับนี่แล้วก็ว่ามาที่นี่ก็ได้ทุกอย่างเลยครับอยากไปไหนก็
เกี่ยวกับการออกกำลังกาย เมื่อก่อนนี่จะเป็น line dance จะในเชิง
เพื่อ นะครับ
line dance แล้วก็พอตอนหลังก็มีรำไทยเราจะมีทุกอย่างอะค่ะคือมีการออกกำลังกายที่เหมือนกับว่ารำไม้พลอง
แม้แต่ทาง ครูก็มีครับครูของเรานะครับที่ ครูก็เกษียณที่ถอย ได้โรยราแห้งๆก็จังมันเถอะที่อยู่หมดนะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านนะครับมานะครับ
รำไม้พลอง นะ ฮูลาฮูป แล้วก็ฟิตเนส
มาที่นี่มาอยู่ตรงนี้นะครับสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ
ในเรื่องฟิตเนสมันก็มีคือแล้วแต่ความถนัดของคนนะคะ
แล้วเราก็
คือใครอยากจะ
ต่อไปนะครับก็ตรงนี้เห็นตัวก็บอกว่านะครับ
ร้องรำทำเพลงก็มีเมื่อก่อนก็มีรายการก็คาราโอเกะบ้างคือเหมือนกับว่าเป็นการ
วันนี้หยุดเหตุอย่างเดียวเลยนะครับในช่วงหน้าเดือนสิงหาเดือนไหนนะครับต่อไปนะครับธุระของทานนะครับ
ลับสมองให้กับผู้สูงอายุ เหมือนก็ไม่ให้หลงให้ลืมอะค่ะ แล้วก็
ทุกคนเล็งไว้แล้วยังครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคือเหมือนกับว่า
ยก
มาจากใจของเราเอง
เล่งว่าที่จะเป็นประธานนะครับสมัครนะครับจนกว่า
คือมาด้วยใจ ไม่ได้มีการบังคับ เพราะว่าเราถือว่า
ทีนี้ก็จะเปิด
สุขภาพของเรามันสำคัญ
อะไรนะครับมา
ต้องมีการออกกำลังกายนั่นแหะ
เนี่ย สิ่งทางนานานะครับเดินทางมาที่กับมาสนุกสนานอยู่ตรงนี้นะครับ
คือในส่วนของเทศบาลเมืองป่าตองเขาก็อนุเคราะห์สถานที่เขาก็
สวัสดีครับ
ดีนะเขาก็ให้สถานที่ ต้องการเราต้องการอะไรแบบไหนคือเหมือนก็เขาให้สถานที่เราเต็มที่เลยจัดเต็มให้กับเราเลย เหมือนกับว่าน้ำดื่มมีน้ำดื่มให้บริการแล้วก็นั่นน่ะเหมือนกับว่าน้องๆเขาก็โอเค take care ดีในกองสวัสดิการนี่เขาก็โอเคเขาดูแลเราดีค่ะ การออกกำลังกายเนี่ยคือเราไม่ปิดกั้นการออกกำลังกายนี่มันเหมือนกับว่าเปิดกว้างให้กับ ผู้สูงอายุทุกวัยคือบางคนเหมือนกับว่าอายุน้อยก็ไม่กล้าประมาณสัก50อะไรอย่างเงี้ยคือกลัวแต่เรายินดีต้อนรับเรายินดีต้อนรับทุกท่านที่จะมามีส่วนร่วมกับเราคือจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่ดีนะคะที่ว่าเราจะได้สมาชิกเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยมันเป็นการดีสำหรับในกลุ่มของเราเหมือนกับว่า เสริมสร้าง ศักยภาพของเทศบาลเมืองป่าตองให้ดู ใหญ่ขึ้นดูดีขึ้นแข็งแรงขึ้นคือเราต้องการอย่างนั้นคือต้องการให้สมาชิกเพิ่มเราไม่ต้องการให้มีแค่นี้คือยินดีต้อนรับทุกท่านที่ว่าจะเข้ามาร่วมออกกำลังกายกับเราเราอย่าคิดว่าเป็นเรื่องอื่นเราถือว่าเป็นการออกกำลังกายนะคะผิดผิดถูกถูกลำผิดลำถูกก็ไม่เป็นไรเป็นการได้เหงื่อค่ะ